นี่บอกว่าหลวงพ่อคะ ลูกได้ไปฝึกมโนมยิทธิที่วัดท่าซุงถึงสามวัน ลูกมีความเครียดมาก เพียงแต่นึกตามครูก็ไปได้เท่านั้นแต่ไม่ดีนัก วันหนึ่งตอนเช้าลูกไปช่วยเขากวาดใบไม้ขี้หมูลาขี้หมาแห้งที่วัด แล้วก็ใส่บาตรด้วย แล้วมีโอกาสเดินไปกราบหลวงปู่พระสีวลีหลังพระอุโบสถ บอกให้ท่านฟังว่าหลวงปู่ศรีจิตลูกเลวเหลือเกินฝึกก็ไม่ได้เรื่องเลยราวขอให้หลวงปู่ศรีช่วยด้วยนะคะ ลูกนั่งหลับตาแป๊บเดียว เห็นลูกแก้วใสสว่างมากลอยมาข้างหน้า แล้วบังเอิญลูกจะดูต่อไปไอ้คนนั้นมันเสือกมากวาดข้างๆเลยลูกตกใจได้แค่นั้นเองเจ้าค่ะ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
โอ้ได้แค่นั้นก็ยังยังดีเหรอครับ
อ่าแก้วก็ดีแล้วนี่ แก้วเป็นมงคลใหญ่
อ๋อ โอ
ความสดใสแสดงว่าจิตจะสะอาดจากกิเลส
้ โอ้ อย่างนี้ถ้าหากว่าใครอยากจะฝึกมโนให้ได้ก็ต้องไปกวาดขี้หมาวัดท่าซุงนี่เหรอ
ใช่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 
โอ้โห
ต้องไปกวาดในบริเวณกุฏิฉันอยู่ที่มันมาก
ครับครับ
ที่อื่นไม่ได้หรอก
โอ
ที่อื่นได้ช้า
้ ครับครับ
ไอ้นั่นหมาร้อยตัวกว่าที่ร้อยกองกว่า
ไหนไหนเฉพาะที่เขตหลวงพ่อเหรอ
ใช่
ร้อยตัวกว่าก็วันต้องขี้ร้อยกว่ากองกันสิ
ใช่สิ
โอ้โหแล้ว
ต้องไปกวาดที่นั่นได้เร็ว
ครับครับ โอ้ อย่างนี้ก็เรียกว่าอยากได้มโนก็ต้องไปกวาดขี้หมา ใช่ได้ใช่ได้ อ้าวนี่บอกว่า